ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่าย 3แล้ว โอ้ยพี่น้อง ตั้งแต่ ไปเบิ่งหมอลำมาจ้านอนเพิ่งจะตื่น ฮ้อนแฮง ไปฟังหมอลำมาหมอลำซิ่งนะคะ เพิ่งตื่นเลยกลับมาอาการแบบ คือร้อนแดดมากค่ะ ไปฟังลำมานะคะ อยู่บ้านบุญบั้งไฟนะคะ วันนี้มีหมอลำนะคะ ไปมาแล้วแล้วก็มานอนนะคะ เพราะว่าร้อนแดดร้อนมาก วันนี้มีที่ไหนฝนตกไหมคะเนี่ย โอ้ดูสภาพนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะทุกคน ไปฟังหมอลำมานะคะ เป็นบุญบั้งไฟนะคะ ประจำปีนะคะ หมอลำตอนกลางวันเด้อไม่ใช่ตอนกลางคืนนะคะ หมอลำซิ่งนะ เราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ มันม่วน ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะคะ หมอลำยังไม่ได้เลิกนะ แต่เราเหนื่อยมากแล้วก็ร้อนแดดก็เลยกลับมานอนนะคะ ง่วงนอนมาก อาการเพลียตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ถ้าใครเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ ก็จะเห็นนะคะ แต่ว่า YouTube เราไม่ค่อยได้ลงนะ วันนี้ก็เลยแบบ หิวข้าวมากเลยเพื่อนๆ ตอนนี้มีที่ไหนฝนตกบ้างคะ น่าจะออกไปหาข้าวกินนะคะ เพราะว่ารู้สึกหิวข้าวมากแล้วก็เพลียมากตอนนี้นะ อากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกมากเลยค่ะ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่เอ่ย เราไปกินข้าวหากินข้าวกันไหมรู้สึกหิวข้าวมาก เฮ้ยอะไรอะโทรศัพท์เป็นอะไร เอาอยู่ดีๆก็ เป็นแบบนี้ เอ้างงเลย ไม่รู้ไปกดตรงไหนนะคะตอน ทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้ไปกดตรงไหนมันเป็นแบบนี้ เอ้า ทำไมมันเป็นภาพแบบนี้ไม่เข้าใจ ภาพมันเป็นแบบนี้อะ เราไปกด ตรงไหนไม่รู้นะคะ งงกับ รูปมากตอนนี้ ไม่รู้ไปกดตรงไหน ในปกติอะปกติปกติ ปกติขึ้นไหม ออกมาแล้ว ปกติ อืม อ๋อ เออหลงไปกดนะคะมือไปโดน เป็นอาการเพลียๆเหมือนจะไม่สบายนะคะ เข้าไปฟังหมอลำมาแล้วก็แดดร้อนปวดหัวมากก็เลยกลับมาบ้าน มานอน ไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ไม่ได้ลง YouTube อะไรเลยตอนนี้ ดูสภาพ นี่นะคะ งานก็ไม่ได้ทำนะ นั่งอยู่ตรงนี้ คือตอนนี้ อยู่อย่างนี้เลย ไม่มีเวลาทำงานเลยนะคะ ไม่มีเวลาได้ลง YouTube เลย มีแต่เดินทางนะคะช่วงนี้ แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูเลยนะคะ หิวข้าวนะคะ ไปดูหมอลำมา วันนี้บุญบั้งไฟด้วยนะคะ บุญบั้งไฟแถวบ้านนะคะ แล้วเราออกไปกินข้าว หมอลำเลิก4 โมงนะคะ น่าจะกำลังจะเลิกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะคะ พอกลับมาบ้านไม่แดดร้อนเลยนะคะ ครึ้มมาก ไม่มีแดดเลยพอกลับมาบ้าน เดี๋ยวขอล็อกบ้านก่อน อึ๊บ คนกำลังทยอยกลับบ้าน เหมือนหมอลำจะเลิกละ ไม่มีแดดเลยทุกคน ดูนะคะบรรยากาศ โอ้โห ตอนเราไปดูหมอลำเมื่อกี้นะคะ ประมาณ 5 โมงนะคะ แดดร้อนมาก กลับมาบ้าน นอนนะคะ นอนได้สักพัก ตอนนี้ ไม่มีแดดเลย หมอลำว่าจะเลิก 4 โมงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วยังไม่เลิกนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนหิวข้าว ถ้า 4 โมง เดี๋ยวกินข้าวอิ่มนะคะ 4 โมงหมอลำไม่เลิกก็จะไปดูหมอลำอีกนะ ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน แต่ตอนนี้หิวข้าวมาก เดี๋ยวขอเพื่อนๆอนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อนเด้อ